85 23 71 75 59เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก85เป็นจำนวนกี่หลักคะ1 2 85เป็นจำนวน2หลัก23เป็นจำนวนกี่หลักคะ1 2 23เป็นจำนวน2หลัก71เป็นจำนวนกี่หลักคะ1 2 71เป็นจำนวน2หลัก75เป็นจำนวนกี่หลักคะ1 2 75เป็นจำนวน2หลัก59เป็นจำนวนกี่หลักคะ1 2 59เป็นจำนวน2หลัก85 23 71 75 59เป็นจำนวน2หลักทุกจำนวนเราก็ต้องดูในหลัก10นะคะ หน่วย10หลัก10เป็นเลข8หน่วย10หลัก10เป็นเลข2หน่วย10หลัก10เป็นเลข7หน่วย10หลัก10เป็นเลข7หน่วย10หลัก10เป็นเลข5เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ8 2 7 7 5จำนวนใดน้อยที่สุดคะจำนวนที่อยู่ในหลัก10จำนวนใดน้อยที่สุดก็คือ2ใช่ไหมคะดังนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ23 23แล้วจำนวนต่อไปคืออะไรคะ เหลือ8 7 7 5 2แล้วต่อไป5ดังนั้นจำนวนต่อไปก็คืออะไรคะ ก็คือ59 5แล้วต่อไปอะไรคะจำนวนที่เหลือมี8 7 7 5แล้วต่อไป7มี7อยู่2จำนวนเท่ากันดังนั้นเราก็ต้องดูหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยเป็น1หลักหน่วยเป็น5 1กับ5จำนวนใดน้อยกว่ากัน ก็คือ1ดังนั้นจำนวนต่อไปก็คือ71 ในหลักหน่วยนะคะ 1 แล้วต่อไป 5 จำนวนต่อไปก็คือ 75เหลือจำนวนใดคะ อีกหนึ่งจำนวนที่มากที่สุดในหลัก10 2 ไปแล้ว 5 ไปแล้ว 7 ไปแล้วนะคะ ก็เหลือ 8 จำนวนที่มากที่สุดในข้อนี้ก็คือ 85 เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก 23 59 71 75 85